สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 129 พรรคกระยาจก ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ท่านพี่เสี่ยวเอียนข้าขอโทษนะคะ พวกเรา ข้านี่ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง ทุกคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นในพรรคงั้นหรือ หรือว่าจะเป็นคนจากตระกูลพิสุทธิ์มายุ่มย่ามกับพรรคของเรางั้นหรือ หรือว่ามีกลุ่มอื่นมาข่มเหงคนจากพรรคของเรางั้นหรือ ผู้ใดกันที่มันบังอาจมาทำกับพรรคของข้าอย่างนี้ บอกข้ามา ข้าจะไปจัดการพวกมันให้สิ้น หากพวกเราไม่สามารถแก้ไขมันได้ มันจะต้องลุกลามใหญ่โตมากกว่านี้เป็นแน่ บ้าเอ้ย พระพักตร์ของพวกเราถังแตก อะเละ หากจะให้ข้ากล่าวก็คือคนของเราแทบจะไม่มีไพ่ผนึกเพลิงเหลือเลยค่ะ เพื่อที่จะดำเนินการสิ่งต่างๆ พวกเราจำเป็นต้องใช้ไพ่ผนึกเพลิงเป็นจำนวนมาก ทำให้ตอนนี้พวกเราแทบจะไม่เหลือไพ่ผนึกเพลิงเลยค่ะ เมื่อคนในพรรคของเราดำเนินการสิ่งใดสำเร็จ เราก็จะให้ไพ่ผนึกเพลิงเป็นการตอบแทนแก่พวกเขาที่ทำเพื่อพวกเรา พวกเราจึงได้ใช้ไพ่ผนึกเพลิงเป็นจำนวนมาก ทำให้ตอนนี้ไพ่ผนึกเพลิงของพวกเราเหลือดังที่เจ้าเห็น พวกเจ้าติดหนี้ที่ต้องจ่ายพวกเราอยู่นะ ช่างไร้ยางอายยิ่งนัก จ่ายเงินเดือนให้พวกเรามาซะ เราพี่น้องไม่ต้องเสียเวลาเจรจากันอีกแล้ว พวกเรารีบพังประตูเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า กล้าดียังไงที่ใช้งานพวกเราแล้วไม่จ่ายเงินเดือนให้แก่พวกเรา ส่งไพ่ผนึกเพลิงทั้งหมดที่พวกเราทั้งหมดมาให้พวกเราแต่โดยดี แต่พวกข้ามิมีไพ่ผนึกเพลิงเหลืออีกแล้วนะ หากเจ้าไม่มีไพ่ผนึกเพลิงที่จะจ่ายพวกเราเช่นนั้น พวกข้าจะขอรับตัวชวินเอ๋อไปเป็นค่าตอบแทนของพวกเราแล้วกัน ไม่นะชวินเอ๋อ การบริหารจัดการพรรคไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแฮะ ข้าคงคิดง่ายเกินไปงั้นสินะ หัวหน้าครับ พวกเราทราบข่าวแล้วนะครับ จาก ไม่นะ อย่าเอาตัวชวินเอ๋อของข้าไป นี่ท่านพูดถึงเรื่องอะไรงั้นหรือครับ ไม่มีอะไรหรอกนะ ข้าเพียงแต่กำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่ พวกเราทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้พวกเรากลายเป็นพรรคกระยาจกไปแล้ว พวกท่านไม่ต้องกังวลไปหรอกนะครับ พวกเราจะช่วยท่านเอง ใช่แล้วครับ ในสาขาภายในมีวิธีการมากมายที่พวกเราจะได้รับไพ่ผนึกเพลิง พวกเราจะนำตำราวรยุทธ์ไปขาย ซักผ้าล้างจานขัดห้องน้ำ แม้แต่เป็นขอทานพวกเราก็จะทำ หากมันทำให้เราได้ไพ่ผนึกเพลิง และผู้ใดจะมาบริจาคไพ่ผนึกเพลิงให้พวกเรากัน พวกเจ้าอย่าได้วู่วามไป ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ค่อยๆคิดหาวิธีก่อนดีกว่า ที่นี่ยังไงล่ะ พรรคภูผาหิน เสี่ยวเอี้ยนออกมานะ ข้าละอยากเห็นหน้าตาของหัวหน้าพรรคยิ่งนัก จะเป็นยังไงกันนะ จึงสามารถทำเช่นนี้ได้ มีอะไรงั้นหรือ เหตุใดจึงได้มาหาข้ากัน เสี่ยวเอี้ยนออกมาแล้ว ข้าต้องการซื้อยาอายุวัฒนะขวดนั้น ข้าขอซื้อหยดน้ำค้างจิตเหมันทั้งหมดเลยที่เจ้ามี หลีกไปให้พ้น ข้ามาที่นี่ก่อนนะเว้ย ทุกท่านได้โปรดสงบใจก่อนนะครับ ท่านพี่ คนเหล่านั้นมาหาท่าน เพราะเหตุใดงั้นหรือคะ ฮ่าฮ่า พี่ลืมบอกเจ้าไปเลย ไม่กี่วันก่อน พี่ทำยาหยดน้ำค้างจิตเหมันที่ช่วยต้านพิษธาตุไฟมิน่าเชื่อว่ามันจะขายดีเช่นนี้ พี่ลืมไปได้ยังไงกันนะ ว่าพี่เป็นนักไตรเวชศาสตร์นี่นา พี่มีแผนแก้ไขปัญหาการเงินในครั้งนี้ของพวกเราแล้ว เอาละ ทุกคนฟังทางนี้ เวลาที่เราเข้าไปฝึกในหอคอยเพลิงสวรรค์ขัดเกลาพลังลมปราณนั้น พวกเราจะได้รับพิษจากการฝึกฝน ยิ่งฝึกนานเพียงใดก็ยิ่งอันตรายมากยิ่งขึ้น และยาที่ข้าเป็นผู้คิดค้นขึ้นมานั้น สามารถใช้ต้านทานพิษธาตุไฟมิให้สามารถแล่นเข้าสู่ร่างกายได้ แม้จะฝึกเป็นเวลานาน ซึ่งหยดน้ำค้างจิตเหมัน นอกจากจะช่วยในการต้านทานพิษธาตุไฟแล้ว ยังช่วยในการฟื้นฟูพลังลมปราณได้อีกด้วย ซึ่งวิธีโฆษณายานี้ให้ผู้คนมั่นใจในประสิทธิภาพของมันนั้น ข้าจะใช้ศิษย์พี่คนหนึ่งที่เคยติดพิษธาตุไฟ ซึ่งผู้คนต่างรู้จักเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งแผนการนี้จะสำเร็จได้หรือไม่นั้น ก็ต้องให้ทุกคนเชื่อระดมไพ่ผนึกเพลิง ทั้งหมดที่พวกเจ้ามีมาให้แก่ข้าทั้งหมดเพื่อข้าจะได้ไปซื้อวัตถุดิบในการปรุงยา เราจะทำให้วิกฤตในครั้งนี้ทำให้พรรคของเรากลายเป็นพรรคที่มั่งคั่งที่สุดในสำนักเจี้ยหนานโดยใช้กลยุทธ์ แฟนมีตสังสรรค์ เมื่อไม่นานมานี้ชวินเอ๋อมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก เราจะใช้จุดนั้นเป็นจุดขายของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังการบรรยายของข้าจนจบ วิกฤตในครั้งนี้มิได้หนักหนาสำหรับข้าเลยแม้แต่น้อย ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนสู้ๆนะคะ ท่านต้องเหนื่อยมาจากการปรุงยาเป็นจำนวนมากเป็นแน่ ยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคมาเพิ่งดูเป็นหัวหน้าพรรคก็ครั้งนี้แหละนะ เช่นนั้นก็เริ่มแผนการกันเลยเถอะ นำไพ่ผนึกเพลิงทั้งหมดที่พวกเจ้ามีมาให้ข้าซะ จะได้นำไปซื้อวัตถุดิบเพื่อปรุงยา นี่ค่ะท่านพี่ พวกเรารวบรวมแต้มไพ่ผนึกเพลิงทั้งหมดที่พวกเรามีแล้ว แค่นี้จะพอซื้อวัตถุดิบได้ยังไงงั้นหรือคะ ค่าใช้จ่ายที่เหลือข้าจะรับผิดชอบเอง พอดีข้าขายหยดน้ำค้าง <coughs> จิตเหมันได้เป็นจำนวนมาก ข้าลืมไปข้าใช้มันฝึกในหอคอยจนหมดแล้วนี่หว่า จุดๆ หัวหน้าครับ โปรดรับไพ่ผนึกเพลิงของพวกเราไว้เถอะนะครับ หัวหน้าได้ช่วยปกป้องพวกเราจากการถูกพวกรุ่นพี่ข่มเหงแล้ว ครั้งนี้ให้พวกเราได้ตอบแทนท่านบ้างเถอะนะครับ ได้ ข้าจะรับไว้ในเมื่อเป็นความต้องการของพวกเจ้า ก่อนจะทำสิ่งใดช่วยพวกเราหยุดคนด้านหน้าหน่อยเถอะครับ 2 วันถัดมา ตรงนั้นมันมีอะไรงั้นหรือ เหตุใดคนจึงได้พลุกพล่านเช่นนี้กัน มีบางคนนำบางสิ่งมาขายน่ะ ไอเด็กเวรผู้ใดบอกให้เจ้ามาขายของตรงนี้กัน นี่มันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เชียวนะ แบ นี่คือยาหยดน้ำค้างจิตเหมัน ยารักษาอาการบาดเจ็บ หมดปัญหากวนใจของพิษธาตุไฟ ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพียง5แต้มไพ่ผนึกเพลิงเท่านั้น ไม่ว่าจะบุกป่าลงน้ำลุยไฟที่ไหนก็พกพาได้ เพียงดื่มมันเข้าไป อาการบาดเจ็บที่ได้รับก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง เล่เข้ามา เล่เข้ามา สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะครับ เพียง5แต้มไพ่ผนึกเพลิงเองงั้นหรือเนี่ย สรรพคุณยาครอบจักรวาลขนาดนี้ ไม่ซื้อก็บ้าแล้ว จัดมา5ขวดโลด ของดีของถูกของพี่ชอบน้อง ข้าเอา10ขวดเลย ทุกท่าน หากเข้าไปยังหอคอยอย่าลืมนำยาหยดน้ำค้างจิตเหมันติดตัวไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ ว้าว ปลอดภัยปลอดบวม พี่ก็ไม่สนใจแล้ว พี่ซื้อหมดเลยจ้า ต่อแถวหากพวกแกริบังอาจแต่ต้องชวินเอ๋อของข้า พวกแกกลับไปไม่ครบ32แน่ พวกแกต่อแถว เป็นมิเป็นงั้นเหรอฮะ ข้าเอา2ขวด ข้าเอา5ขวด ทุกคนทำงานหนักกันเลยงั้นสินะ ฮึฮึฮึ ประสบผลสำเร็จอย่างลุล่วง ยาที่ข้าอดหลับ อดตาหลับ ขับตานอน2วัน2คืน ซื้อมันซื้อมันให้หมดซะ ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้าครับ พวกเราซื้อยาของมันมาได้แล้วครับ นี่คือยาที่พรรคภูผาหินเป็นผู้ทำขึ้นมาครับหัวหน้า จุดจุดจุด ราคามันถูกกว่าของพวกเรา 33% ทั้งยังให้ผลดีกว่ายาที่พวกเราทำขึ้นด้วยครับ แม่มเอ้ย เปลง พวกมันบังอาจยิ่งนักที่มาขายตัดราคาเช่นนี้ พรรคภูผาหิน เสี่ยวเอี้ยน แกจะยโสได้อีกไม่นานหรอกนะ ก็จบตอนที่ 129 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ